สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปลายทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับพี่น้อง ครับเมื่อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับดักไก่ แบบจิกครับผม นี่ครับ อยู่ไก่แรงน้ำครับพี่น้องนี่ แรงน้ำมันสิลงมาหากินน้ำแล้วมันจะมาหากินเหยื่อไก่แรงน้ำครับ ก็เลยสิมาเฮ็ดไว้เลาะนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับอุปกรณ์ก็มีไม้หมายเลขหนึ่ง นี่ครับหรือไม้งาม นี่ครับ แล้วก็ไม้อีกตัวหนึ่ง ไม้ขัด กระเดื่องครับ แล้วก็เชือก มาพี่น้องลงมือเฮ็ดกันเลยครับ โอ้มายามแรงพี่น้อง เสียงแม่ง ดินมันรวมกับไก่น้ำ มันต้องเราต้องฝังลึกๆจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวลักสิถอน นี่ครับ ไม่ตัวนี้จะมากะระยะ นี่เฮ็ดแบบจิกครับ ดินหลวม ก็ต้องตอกเลยพี่น้องคมลงก็ลงแล้ว เอาเฮ็ดแบบจิกได้อพี่น้อง ฟังปลายทางนี้จะเฮ็ดแหลมๆเด้อพี่น้อง ยามเฮาขัดเฮาสิได้ มันสิบ่หนาครับยามสัตว์จิกกะว่าจิกโป๊กเที่ยวเดียวเลยพี่น้อง อาสิมาขัดกันสิครับ สัตว์จิกเที่ยวเดียว กะว่าให้กระไดมันหลุดเลยพี่น้อง คันเฮาเอาหนา มันอาจสิแข็งเกินไปก็ได้ครับ ฟังทางนี้ก็เฮ็ดแหลมๆคือกันครับ โอเคพี่น้อง นี่ครับ เชือก ที่ผมมัด ครับเอามาทับ บนทับราง บนทับรางครับ เอารางมาทับบน ครับเห็นอยู่เนาะพี่น้อง นี่ครับ ก็ดึงให้แน่นครับ มันที่นี่เขาก็ กันมันบ่แน่นเขาก็ ขอดไว้น้ำครับนี่พี่น้องขอดไว้จักรอบหนึ่ง เพื่อเพื่อขั้นเขามันแข็ง ในลักษณะนี้ครับ นี่ครับ เราก็สิว่างในลักษณะนี้เนาะลักษณะนี้เนาะครับเนาะ ที่นี่เขาก็สิเอาเหยื่อว่างไว้นี่ครับ แต่ว่าผมก็สิใส่เหยื่อ แบบว่าล้ำสมัยขึ้นมาน้อยครับ ก็ดิทันสมัยขึ้นมาแน่เด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ปรับแต่งใส่เอาครับ นี่ครับพี่น้อง จะเป็นกาวห่อนครับกับ นี่ครับ บักพริก พริกกับข้าวโพด ก่อนอื่นเราก็ เช็คก่อนครับ แล้วเราก็เอากาวแต้มติดไว้ นี่พี่น้อง ถึงมือ ติดก่อนครับ รับรองสัตว์ ไก่มาเห็นนี่ อดใจบ่ไหวแล้วครับนี่ ต้องจิกของเข้าแท้ครับ นี่ครับพี่น้อง เหยื่อแบบนี้มันก็สิบ่เน่าครับพี่น้อง เพราะว่าเราก็เอากาวโอบไว้ นี่ครับ มันก็สิเงาด้วยบัดพี่น้อง นี่ครับมันก็สิเป็นเงาเงาครับ นี่พี่น้อง เงาขึ้นทันตาเลยพี่น้อง นี่ครับ มันก็สิเงามันครับ สะดุดตาเอาง่ายๆครับพี่น้องมันก็สิสะดุดตาใกล้ครับ นี่ครับ ปึ๊บ จะได้ลักษณะนี้เนาะ นะครับเอาก็ตัวนี้ปักไว้พี่น้อง ดึงกระไดครับเรื่อง เอามันมินเด้อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้นี่เอาเอามินมินครับ แล้วก็หาไม้มาปักตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมสิสาธิตเบิ่งเพื่อให้ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิบอกเหตุผลว่าเป็นหยังต้องเอาไม้ปักไว้ครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็สิได้ห่วง โอ้ฟ้าก็ฮ้องแล้วพี่น้อง ที่ท่านฝนตกปะเนาะ นี่ครับ เราก็ได้หมองที่ตัดห่วงตรงนี้ครับ ก็ขอดทำห่วงเลยครับ แล้วนำเชือกสอดเข้าในห่วงครับ นี่ครับ นี่ครับ จะได้ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ส่วนไม้ สี่ตัวที่ปักไว้นี่ เพื่อ นี่ครับ สูงๆแน่เพื่อแห้วมันดีดแล้ว เชือกตัวนี้นี่ครับ มันจะได้ยกโตขึ้นมาครับ แห้วจิกกับแห้วเหยียบนี่สิต่างกันเด้อพี่น้องเด้อคันเหยียบนี่ขามันสิเหยียบถลำแล้วมันสิบ่ถกขาง่ายครับมันเหยียบปุ๊บนี่ แห้วมันก็สิดีดรัดขาครับแต่ว่าจิกนี่สังเกตไก่กินเข่าเด้อพี่น้อง มันจิกปุ๊บแล้วมันสิถกหัวทันทีดิจิกปึ๊กจิกปึ๊ก คันเฮาเอาห่วงวางไว้วางไว้น้ำดินเลยนี่ครับ เปอร์เซ็นต์ที่สิติดนี่ น้อยมากครับ คันเฮา เอาห่วงไว้น้ำดินนี่ครับสิบ่มีตัวนี้นี่ มันสิลูดไปเลยครับมันสิลูดติดอันนี้แหละครับนี่ ลูดติดติดพื้นติดไม้ไปเลยครับ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดจังซี่นี่ครับ แห้วมันดีดปุ๊บมันก็สิข้าม ไม้สี่ตัวนี่ครับ แล้วห่วงมันสิยกขึ้นครับยกขึ้นจนว่าวิดวิดส้นไม้ แล้วมันก็สิมาตวัดถือข้อครับพี่น้องนี่แหละครับเหตุผล ไม้สี่ตัวนี่ครับ ก็สิได้กับดักไก่นี่ครับ แห้วใส่แห้วครับ อ่าแห้วแห้วข้อมาครับพี่น้อง นี่ครับมันสิอยู่ อ่าใช่ดงนี่ครับ ผมเห็นมันมาลงมากินน้ำอยู่พี่น้อง ลงมากินน้ำแล้วฮะมันมันมันยางน้ำมูนี่แหละยางน้ำหญ้าน้ำหยางเนี่ย ยางกินนั่นกินนี่เดี๋ยวมันมาพอกับดักเฮานี่ครับ พอกับดักเฮาแล้วมันก็สิ จิกหรือบ่เฮาก็มาลุ้นกันครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวมาทดลองเลยครับ พ่อสัตว์มาเนาะครับเนาะ นี่ครับไก่กับสีมาจิกกิน นี่ครับจิกพ่อมันจิกปุ๊บนี่ครับ นี่ครับเห็นป่ะพี่น้อง นี่ครับมันจะเข่าข้อจำเลยพี่น้องนี่ มันจะหลุดนี่แหละครับพี่น้องไม้ซี่ไม้นี่ครับ เฮายกให้ขึ้นสูงสูงเลยก็ได้ครับพี่น้อง พ่อพ่อแห้วเฮาดีดนี่ เนี่ย แห้วดีดแล้วเชือกมันสิบ่รัดข้างใต้ครับพี่น้อง เชือกมันสิก็สิหลุดขึ้นมาน้ำน้ำน้ำหลักไม้เฮานี่แหละครับ แล้วมันสิเฮ็ดให้ถือข้อ แบบนี้นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบ่มีพลาดพี่น้อง อันพลาดที่ว่าคันเฮาบ่เฮ็ดไม้ตัวนี้นี่ จังไดก็บ่ติดครับพี่น้อง มีหน่อยครับที่ว่ามันสิ สิติดน่ะพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวห่างให้เบิ่งอีกทีนึงครับ นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องสำคัญที่สุด ของกับดักนี่คือ ไม้ซี่หลักนี่ครับ ตัวที่สิเฮ็ดให้กับดัก มีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม คันบ่มี ซี่ไม้นี่ผมก็ บ่รับประกันคือกันเด้อครับว่าสิได้ผลหรือว่าบ่ได้ผลครับแต่ว่าคันมีซี่ไม้นี่ จังใดก็บ่รอดครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ ถูกใจกดไลค์ครับ ถูกใจแห้งๆ กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อครับเด้อพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ